เขมรปรับฐานทัพใหม่ใช้ทหารเยี่ยงทาสขนเสบียงอาวุธหวิดร่วงหน้าผาค่ะ น่าจับตามองอีกครั้งถึงสัญญาณการปะทะรอบสองระหว่างเขมรกับไทยที่มีหลายๆปัจจัยชี้ชัดมากขึ้นทุกทีโดยฝั่งเขมรมีการเคลื่อนไหวตลอดที่แนวชายแดนทั้งส่งกำลังพลมายังแนวชายแดน3ปราสาทที่สุรินทร์บวกที่ศรีสะเกษปราสาทโดนตวนด้วยค่ะทางนี้เขมรยังมีความเคลื่อนไหวเกณฑ์ทหารไปช่วยแบกปูนหลายกระสอบเร่งขนทั้งวันทั้งคืนขึ้นไปบนหน้าผาสูงขนเสบียงไปส่งยังทหารแนวหน้าแม้ว่าผู้นำเขมรจะขี้โม้บอกว่าอยากยึดสันติภาพไปขอร้องจีนให้ช่วยพูดกับไทยว่าอยากหยุดยิงอยากสงบแต่ฝ่ายของตนเองมีการปรับฐานทัพใหม่ทั้งหมดรอมาปะทะกับไทยทุกเวลาล่าสุดทหารเขมรรายหนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผ่านโลกโซเชียลได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะอยู่กลางป่าใช้เวลานานข้ามอาทิตย์เพื่อขนเสบียงไปยังฐานทัพใหม่เขาได้ถ่ายคลิปเพื่อนทหารด้วยกันแบกของจนหลังแอ่นเดินขึ้นหน้าผาสูงชันจนมีบางช่วงที่เกือบจะเซลงมาเนื่องจากต้องเร่งทำงานทั้งวันทั้งคืนค่ะเมื่อตรวจสอบในโลกโซเชียลจะพบว่าหลายกลุ่มของเขมรทำงานกันโหดมากเหมือนโดนใช้เยี่ยงทาสขาดแคลนเสบียงไม่มีอาวุธรบดีๆต้องไปช่วยแนวหน้าจึงเกิดการตั้งคำถามว่าในเมื่อทหารเขมรไม่ได้พร้อมขนาดนั้นทำไมถึงยังอยากปะทะกับไทยอีกขณะที่เพจ Facebook มังกรซ่อนตัวค่ะก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอของทหารเขมรอีกกลุ่มที่เริ่มบ่นกันแล้วว่าลำบากมากต้องเอาของเอาอาวุธต่างๆขึ้นไปบนหน้าผาทำไมถึงไม่มีตัวช่วยดีๆแบบไทยบ้างได้หย่อนของลงมาพร้อมตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาต้องมาลำบากขนาดนี้โดยระบุว่าทหารกัมพูชาที่ประจำการบนฐานปฏิบัติการพลานหิน8ก้อนกำลังลำเลียงเสบียงขึ้นไปยังฐานโดยเจ้าตัวบ่นว่าอยากจะใช้โดรนมาใช้ในภารกิจลำเลียงเสบียงมากเพราะการใช้คนปีนขึ้นปีนลงยอดผาสูงชันมันลำบากและช้ามากแถมอันตรายอีกด้วย
ដាក់វីឡូណែញពួនមើលក៏វាយបានរករឿងប្តីពេក ដោះអត់ចឹងដល់ហេដូចចុះអាប់ហើយឡើងឈឹង។
นี่ยังไม่รวมว่าทหารเขมรถูกใช้งานหนักเกินแล้วยังอดอาหารในป่าทำให้ป่วยหลายโรคบางรายก็วูบต้องหามกันออกมาจากป่าก็มีค่ะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทหารเขมรจะเหลือรอดไปได้อีกกี่คนที่จะมาสู้รบกับไทย